นะครับ เปิดขายชิวาว่านะครับ ลูกจีจี้นะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียครับผม สีเอ่อแฟนซีขาวดำนะครับ อายุจะสองเดือนแล้วครับ นี่ฮะหัวสวย ขนหนามาก หน้าสั้นเลยครับ หน้าแอปแบล หูเริ่มตั้งแล้วนะครับ อ่า สายหางด้วย อารมณ์ดีมาก ไหน อยู่กับแม่ นะฮะ ลักษณะแม่เขาขนจะหนามากนะครับ แล้วก็ สวยครับ นี่มา มานี่มา อ่า ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ดูกันอีกทีครับ เฮ้ย เฮ้ย น้องเป็นเพศเมียนะครับ อืมๆอย่าแกล้งลูก อย่าแกล้ง ดูโดนแม่แกล้งนะครับ ที่